สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับที่เกม Free Fire Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเยอะแยะมากมายนะครับว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมนะครับผมก็อัปเดตไอเทมโค้ดเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปไอเทมโค้ดอีกแล้วนะครับก็อัดไว้ก่อนล่วงหน้านะครับผมเนาะแต่โค้ดอ่ะมันเป็นอ่ามีสิทธิ์ใส่ได้นะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าใส่ได้หนึ่งคนอยู่แล้วนะครับก็จะแปะให้ตอนหนึ่งร้อยไลค์นะครับผมก็คอมเมนต์มานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะแปะให้ถ้าไม่คอมเมนต์มันจะไม่เด้งนะครับผมเนาะแล้วก็กิจกรรมช่วงนี้นะครับก็เป็นสายฟรีที่ผมอัดอยู่นะครับผมเนาะก็รับเสื้อฟรี หัวฟรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเยอะแยะมากมายนะครับนี่เนาะก็เก็บโทคงโทเค็นเนาะเป็นช่วงของของเก่ากลับมานะครับ ครับทัสึกายะหรือว่าเนซึโกะอะไรเงี้ยนะครับผมเนาะก็กลับมานะครับก็ ใครไม่สุ่มก็สุ่มได้นะครับผมในราคาย่อมเยานะครับอ่าก็ เอาเมาส์กันไปนะครับก็เหลืออีกไม่กี่อันนะครับที่กำลังจะกลับมาเนาะเดี๋ยวผมอัดนะครับผมเนาะก็มีโปรโมชั่นเติมเงินนะครับผมเรามีชุด ฟรีให้หนึ่งชุดนะครับผมประมาณนี้นะครับอ่านะครับ ไม่มีไม่ได้แววนะครับก็เติมครบรับก็เก้ารับหนึ่งชุดนะครับผมอ่าก็จะประมาณนั้นไปนะครับผมเนาะหลักๆนะครับ สำหรับการเติมนะครับผมเนาะโอเคไอเทมโค้ดก็เหมือนกันนะครับเติมได้หนึ่งคนสำหรับคนที่ไวแล้วก็คนที่ได้ก่อนก็ดีใจด้วยนะครับอ่า
สุ่ม ไอ ดี Free Fire ไม่มีเกลือ เก้าสิบเก้า บาท ในเว็บที่น่าเชื่อถือที่สุด ได้หมวกเอฟแท้ๆเลยทุกคน ไปลองเข้ากันนะ มีหมวกเอฟจริงๆ มีสองใบเลย เว็บแจก ไอ ดี ทุกวันนะครับ ต้องมาสุ่ม ตอนปล่อยรางวัลน่าจะได้เลย และมีบริการเติมเพชรเพียงใช้ ยู ไอ ดี มีรหัส Free Fire และขายปล่อยเช่าด้วยเว็บนี้ราคาถูกมากๆ เพจร้านมีแจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีด้วย เข้าลิงก์ตามคลิปได้เลย ก็เป็นกล่อง skin ปืนเหมือนเดิมนะครับ ไม่แน่ใจรอบนี้อาจจะเป็นตองม่วงหรือว่าปืนอะไรไม่รู้นะครับผมเนาะก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันจะเป็นกล่อง skin ปืนนะครับผมเนาะก็เป็นไอเทมฟรีเนาะก็เอาไปใส่กันนะครับผมใครใส่ทันก็รับไปนะครับใครไม่ทันก็ไม่เป็นไรเนาะ อ่ารับหน้านะครับผมไม่ทันนะครับโอเคหลักๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวหาไอเทมโค้ดมาแจกใหม่ๆเรื่อยๆนะครับผมเนาะโอเคหลักๆก็จะประมาณนี้ครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ